สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผู้รักนกกรงหัวจุกทุกท่านนะครับวันนี้เราพาทุกคนนะครับทุกท่านมาที่สนามพูนศรีครับมาเยี่ยมเยียนนะครับทั้งผู้จัดนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับด้านขวาผมมือนี้ครับก็คือพี่หวังพูนศรีครับสวัสดีครับพี่หวังครับวันนี้ อยากจะให้พี่หวังนี่บอกวัตถุประสงค์ในการจัดงานเพราะว่าข้างหลังผมนี่ล้นหลามไปด้วยนกนะครับ
200 ตัว
200 เต็ม
เต็ม
นะครับตั้งแต่ยงเดียว
เต็ม ใช่ครับ
แล้วก็มาปากเปียกแล้วก็มานับดอก
ปากเปียก ครับเต็มทุกรายการ
วัตถุประสงค์ในการจัดงานการกุศลครั้งนี้เพื่อนำเงินไปทำอะไรครับ
รายได้หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับเราเอาไปสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับไปร่วมสมทบทุนนะครับสร้างเป็น สนามเด็กเล่นให้กับเด็กนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นโรงเรียนบ้านทุ่งมะเซอย่อนะครับ
ครับ ครับ
จังหวัดกาญจนบุรีเป็นโรงเรียนที่กันดารมากๆที่ตรงนี้ครับร่วมกับเจโมครับสนามเจโมแล้วก็
ครับ เจโมใช่ไหมฮะ
สนามเจ้าพ่อเสือนะครับร่วมกัน
ก็จะมีพี่หนวดนะครับอาจารย์หนวดนะครับแล้วก็พี่อ้วนพูนศรีนะครับแล้วก็พี่เอเจโมครับแล้วก็ในการจัดงานครั้งนี้นี่ได้ข่าวว่ามีท่านบุคลาคุณก็คือมาจากแดนไกลเลย
ใช่ครับเป็นพี่ไก่บานาน่าต้องขอบคุณพี่ไก่มากๆเลยนะครับพี่ไก่
นะครับ ครับ นะครับ สวัสดีครับพี่ไก่ครับนะครับพี่ไก่นี่บินมาจากพิโลก
ครับ
นะครับเมื่อเช้าเลย
ใช่ครับ
เมื่อเช้ามาถึงนี่เลยนะครับพี่ไก่นี่จริงๆแล้วท่านในเรื่องของอาหารนะครับในเรื่องอาหารนี่ต้องบอกว่าเป็นอาหารชั้นหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นนกเลี้ยง
ครับ
ใช่
นกเพาะ
ครับ
นกแข่งขันนะครับหรือแม้กระทั่งนกไข่ขน
ครับ ถูกครับ
บานาน่ามีหมดนะครับแล้วก็ผมนี่ได้ยินเรื่องของการมอบนะครับ
ใช่
คุณประโยชน์ให้กับเรื่องจิตอาสาให้กับพวกเราชาวนกตั้งแต่น้ำท่วมเลย
ใช่ครับ
นะพายเรือไปแจกอาหาร
ครับ
นะครับบ้านไหนน้ำท่วมมีนกก็จะ ไปแจกอาหารนะครับวันนี้พี่ไก่มานี่พี่ไก่รู้สึกยังไงครับ
ครับ
ก็ได้รับเชิญจากลุงหนวดสองแควนะฮะ
ครับผมครับ
ว่า ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้
ครับ
ทำเพื่อการกุศลนะฮะ
ครับ
รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย
ครับ
อาจจะนำเงินไปมอบให้กับโรงเรียนที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งไอ้ วัตถุประสงค์ตรงนี้เนี่ย
อืม
ทำให้มันโดนใจเราอะฮะเพราะว่าผมเนี่ยอย่างเราอยู่ในวงการนกผลิตอาหารนกแล้วก็
อืมครับ
ส่วนหนึ่งเราก็ต้องคืนสู่สังคมนกนะครับ
ครับใช่ครับอืม
โดยเฉพาะ การแข่งขันการกุศลเนี่ยที่นำรายได้ไป บริจาคให้กับโรงเรียนเนี่ยนะฮะซึ่งตรงนี้เด็กนักเรียนก็จะได้รับ
ครับ อืม
สิ่งดีๆที่พวกเรามอบให้นะฮะ
ครับ
บานาน่าก็เล็งเห็นถึง
อืม
พูดง่ายๆคือให้ความสำคัญกับตรงนี้
ใช่ครับอืม
และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าที่ลูกค้าได้สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเราทุกอย่างมาเป็นอย่างดีนะฮะก็มีโอกาสดีๆอย่างนี้
อืม ครับ ครับ อืม
บานาน่ายินดีสนับสนุนทุกงานไปนะครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับครับผม
แล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมมอบให้ มอบเงินสนับสนุนให้ 5,000 บาท
อีก 5,000 บาทนะครับนะครับครับผมนะครับขอบพระคุณมากนะครับครับวันนี้นะครับพี่ไก่บานาน่าของเราครับจะมอบให้กับพี่หวังคุณศรีนะครับแล้วก็จะมีพี่อ้วนคุณศรีนะครับแล้วก็อาจารย์หนวดรวมทั้งพี่เอเจโมนั้นเป็นสักขีพยานนะครับในการมอบครั้งนี้นะครับขอเสียงตบมือให้กับพี่ไก่บานาน่าครับขอให้ร่ำรวยครับร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะครับผมนะครับ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
สีนกดาว เรียบร้อยนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับถือว่าพี่ไก่นี่เป็นคนที่พูดเยอะที่สุดแล้วครับปกติท่านจะเป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับวันนี้เห็นว่าเป็นงานการกุศลนะครับก็บินมาจากพิโลกเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้อาหารบานาน่ามีอะไรที่จะแนะนำเพิ่มเติมไหมครับในเรื่องของสูตรต่างๆ
มาก
ก็ ทั้ง4สูตรก็ได้รับความ
โอ้ติดตลาดอยู่แล้วฮะ
นิยมจาก
อืม
กลุ่มผู้เลี้ยงนกนะฮะ
ครับ
ตอนนี้เราทำขึ้นมาอีก2ตัวคือเป็นวิตามินชนิดผงกับวิตามินชนิดน้ำนะฮะ
ครับ อืม
วิตามินชนิดผงนี่ก็จะเป็น ชื่อบานาน่าทูนะฮะ
ครับ
บานาน่าทูตัวนี้เนี่ย เราจะช่วยกระตุ้นการร้องของนกนะฮะ
มีตัวอย่างไหมฮะวันนี้
อ๋อมีครับตัวอย่างมี
มีตัวอย่างไหมครับตัวอย่างเดี๋ยวขอดูตัวอย่างหน่อยฮะตัวอย่างหน่อย
ครับ
นี่นะฮะ
ครับ ตัวนี้เป็นบานาน่าทูนะฮะ
ซูมได้ไหมฮะพี่เอ
บานาน่าทูตัวนี้นี่
ครับ
เราให้นกกินตอนเช้าก่อนแข่งนะครับ
ก่อนแข่ง
แค่ว่า เอาปลายช้อนนะฮะ
อ๋อด้านนี้
แล้วก็ไปผสมกับอาหารแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็ให้กินแล้วก็เอาขึ้นแข่งเลย
ครับ ก็คือสติกเกอร์แถบสีเหลือง
ช่วยได้เยอะ ใช่ครับ
แถบสีเหลืองบานาน่าทู
ใช่ครับ
อันนี้คือตัวหนึ่ง
ส่วนตัวนี้ก็คุณสมบัติคล้ายกันแต่ว่าเป็นชนิดน้ำนะครับ
ครับ
ชนิดน้ำตัวนี้เนี่ยเราให้สลับกับบานาน่าทูเพราะว่าการที่นกมันจะกินวิตามินอย่างจำเจเนี่ย
ครับ
ประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลในการร้องมันจะลดลงฉะนั้นเราต้องสลับอาทิตย์ให้นะฮะ
ครับครับ
อาทิตย์นี้ให้ตัวนี้อาทิตย์หน้าต้องมาให้ตัวนี้
อ๋อสลับกันไปเพื่อฟื้น
ใช่ครับ ส่วนตัวน้ำเนี่ยจะดีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราจะใช้ในการแข่งขันที่มาราธอนหรือว่า อย่างเช่นงานถ้วยพระราชทานอย่างเงี้ย
อ๋อวันเล็กขิงที่ถึงนี่นะฮะ
แข่งทั้งวันเลยครับเอาตัวนี้หยดกับอาหาร2หยดคนให้เข้ากันแล้วก็ให้นกกิน
คือเหมือน
ตอนเช้าเหมือนกัน
สู้แดดขึ้นนะครับทนขึ้น
สู้แดดแล้วก็มีความอดทนนะฮะครับ
ก็คือง่ายๆเลยสติกเกอร์สีแดงเป็น
ครับตัว เพิ่มความอดทน
สติกเกอร์สีเหลือง
ตัวนี้มันจะเป็นกินเข้าไปแล้วกระตุ้นให้อยากร้อง
นะครับง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับลองตอนนี้มีวางขายตัว
ก็ติดต่อได้ตามตัวแทนจำหน่ายของบานาน่าทั่วประเทศเลย
เพราะว่าตอนนี้ยอดจำหน่ายโอ้โหค่อนข้างจะเยอะนะครับคนซื้อค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ
ครับผมครับผม ครับครับครับ
บางทีขาดด้วยพี่
ขาดนะฮะส่วนตัวหลักๆก็ใช้อยู่แล้วนะกี้เดินดูข้างหลังนะแต่ละถ้วยนะรู้เลย
ครับผมครับ ครับ ครับผม
นะดูรู้เลยว่ามันื่ใช่
เม อสักครู่ตัวที่ได้ที่หนึ่งประเภทที่แล้วก็ใช้บานาน่า
ใช่ใช่
ครับผมครับผม
คือตัวไหนที่เคยใช้อยู่แล้วเนี่ยก็ใช้ประจำแต่ตัวที่ไม่เคยใช้นี่พอใช้นี่มันจะพลิกเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
พี่ไก่นกจะพลิกเลยนกจะ firm ขึ้นทันที
ผมก็เป็นลูกค้าของบานาน่า
นะครับ ใช่ไหมฮะปกติส่วนใหญ่จะใช้อยู่แล้วนะครับก็เลย
ครับใช่ครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นงานวิจัยระดับโลกเลยนะฮะไม่ใช่ว่าภูมิปัญญาไม่ใช่
ครับครับ
เป็นนักวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับโภชนาการของอาหารนกเนี่ย
อืม
วิจัยออกมาในระดับโลกเลยนะ
ครับ
ที่ว่าอาหารแต่ละตัวเขาต้องใช้ทุนวิจัยเยอะมาก
ใช่ใช่เพราะภูมิปัญญานี่มันก็แก้ในเรื่องของการเสริมสร้าง
ครับ ครับ
นะครับไม่ใช่กระตุ้นเหมือนนักมวยนะต้องมีอาหารเพิ่มเติมนะครับวันนี้
ครับผมครับผม
นะครับสุดท้ายนี้นะครับอยากให้พี่ไก่ฝากอะไรในกลุ่มของผู้รักนกนะครับในว่าสมาคมสมาพันธ์ต่างๆอีกสักนิดหนึ่งครับ
ก็ไม่มีอะไรนอกจากจะบอกว่าขอให้รักและก็สามัคคีกันนะฮะ
ครับผม
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยอันนี้คือหัวใจของคนเล่นนกนะฮะ
นักกีฬาเลยเนาะ
แต่ว่าถ้าขาดสามสิ่งนี้ไปเมื่อไหร่ก็
อืม
ผมว่าวงการอยู่ไม่ได้นะครับ
อืมครับสุดท้ายนี้ไม่ทราบว่าพี่หนวดมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีพี่อ้วน
ผมก็อยากขอบคุณ
นะครับผม
มากว่าเป็นเกียรติสละเวลามีค่า มาสนามพูนศรีก็รู้สึกนะทางผมว่ารู้สึกว่า
ครับอย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้นะ
เรานี่มอบให้ด้วย
พี่ เอมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับไม่มีเนาะนอกจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ทางพี่หวังนะครับมอบนะครับ นก ผู้ทรงคุณค่านะครับยิ่งสูงยิ่งเก่ง
เป็นที่ระ
เป็นที่ระลึกระลึกระลึกนะครับเดี๋ยวเชิญเยืนเลยครับยืนเลยครับยืนเลย
พี่เอเชิญครับพี่เอ
นะครับผม
เอมา
พี่เอมา
มาครับผม
ลุงมาใกล้
ครับ
มองเห็นไหมครับผมด้านนู้นนั่น
ตัวนี้นั่งกลับแทนเครื่องบินก็ได้นะพี่ไก่นะ
ได้ไหมไม่โดนตรวจสอบนะ
ครับ
นะครับผม
โอเค
ภาพอย่างนี้หายากนะครับนะครับนานๆทีจะได้เจออย่างนี้นะครับนะวงการนกรักกันทุกคนนะครับ
ครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ไก่
ขอบคุณครับผมพี่ไก่ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพนี้สู่สนามต่อเลยครับ